กองทัพบกประณามกัมพูชายิงจรวด BM-21 ตกพื้นที่พลเรือนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ 4 ราย เช้าวันนี้ 13 ธันวาคม 68 กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ว่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธจรวด BM-21 ยิงตกเข้ามาในพื้นที่พลเรือนบริเวณด้านหน้าบังเกอร์หลบภัยหมู่ที่ 1 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ประชาชนซึ่งได้ยินเสียงแจ้งเตือนและกำลังวิ่งเข้าหลบภัยในบังเกอร์หลบภัยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดมีอาการสาหัส 2 รายได้แก่ 1. นายแก้วกินราแขนขวาหัก และ 2. นายรำไพสุวรรณศิลป์ได้รับแรงกระแทกที่ศีรษะและมีเลือดออกในสมอง ซึ่งกองทัพบกได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองและสาธารณสุข ในพื้นที่เร่งนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนผู้บาดเจ็บอีก 2 รายคือ 1. นายคมสันศรีอ้วนโดนสะเก็ดระเบิดบริเวณหลังคอ และ 2. นายเสรีปัตอินทรีย์มีอาการบวมที่ศีรษะเนื่องจากโดนสะเก็ดระเบิดได้เร่งนำส่งโรงพยาบาลศรีรัตนะ กองทัพบกประณามการกระทำของกำลังทหารกัมพูชาอย่างรุนแรงต่อเวทีประชาคมระหว่างประเทศ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นหลักฐานชัดเจนถึงการใช้อาวุธโจมตีใส่พื้นที่พลเรือน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชาละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีไดอารี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ